ฮัลโหลสวัสดีครับ พบกับผมธานัท NYN นะฮะ วันนี้เราจะมาพบกับ NYN ตีแตกครับ แม่ นี้เราจะมาบวกเป้าหมายสูงสุดของผมวันนี้ก็คือดูนี่บวก6ไปขำๆ ทั้งนั้นก็ตัวประกอบทั้งนั้นแหละครับ แม่ ตัวประกอบเนี่ยพวกตัวสังเวยฮะสังเวยให้ผม ส่วนตัวนี้มันคืออะไรครับเนี่ย ไม่น่าสนใจเลยสังเวยไปก่อน ตัวนี้ฮะถ้ามึงติดนะ ติดก็ติดติดแล้วกูก็ตีให้มึงแตกอยู่ได้อ่ะมึงติดมาดิ ติดมาเลย แตกไปไอ้สัตว์ เนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยมึงแตกไปเลย เร็วๆรีบแตกกูจะตีบวกเวลูนี่ เดี๋ยวไอเนี่ยอันนี้ผมหวังนิดนิดขอให้มันติดนิดๆแล้วกัน ชนกัน3ครั้งแล้วกันไอ้เหี้ยเนี่ย สุดยอดไปเลย มับ เราได้สังเวยผู้เล่นกัน3ตัวไปแล้วฮะ ถ้าเวลูนี่ติดบวก6นะผมจะถ่ายรูปอมตีนอะ ลงเพจ NYN ให้ดูเลยครับ ถ้ามันติดผมเอาชน13 ครั้ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13จังหวะนี้กดไปแล้วอ้าวยังไม่กดเลยมา14แล้วว่ะ กดไปแล้วฮะเอาถ้าติดกูอมตีนลงเพจเลยเว้ยถ้ามึงติดเวลูนี่บวก6เอ้ยติดด้วยเว้ยติดได้ยังไงวะ คุณพระต้องอมตีนจริงเหรอเนี่ย